ชื่อของขบวนการ PULO หรือว่าปาตานี United Liberation Organization ถูกพูดถึงอีกครั้งนะคะหลังเกิดเหตุนะคะวางระเบิดนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านหาปลาเมื่อตอนตี 3ของวันที่ 15 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาและในช่วงเช้าประมาณ 9 โมงเนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ EOD ก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่แล้วก็เกิดระเบิดซ้ำขึ้นมานะคะซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบาดเจ็บไปอีก3คนซึ่งในพื้นที่เนี่ยนะคะมีการพบเป็นกระดาษนะคะพร้อมรูปเสือดำนะคะพร้อมกับคำว่า G5 นะคะแล้วก็มีคำว่า Daulat Tuanku นะคะซึ่งแปลว่าทรงพระเจริญนะคะแล้วก็คำว่า Askar di-Raja Patani นะคะหรือแปลว่านักรบของพระราชาแห่งปาตานีนะคะซึ่งเอกสารหรือว่ากระดาษอันนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการ PULO นะคะเพราะว่าในรูปเสือดำเนี่ยก็มีธงของขบวนการ PULO อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถตีความได้ว่า กลุ่ม PULO ต้องการจะแสดงตนว่าเป็นผู้ก่อเหตุนี้แต่ว่าเรื่องนี้ที่มีนัยยะสำคัญเพราะว่าเกิดเหตุในช่วงของเดือนรอมฎอนนั่นเองนะคะทำไมเกิดเหตุในช่วงนี้ถึงมีนัยยะสำคัญเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะคะซึ่ง 2 วันนี้เป็นวันที่คณะพูดคุยสันติสุขของฝ่ายไทยนะ ได้มีการพูดคุยรอบที่ 4 กับแกนนำ BRN นะโดยมีท่านโมฮัมหมัดนัวนะซึ่งเป็นผู้อำนวยความสะดวกชาวมาเลเซียซึ่งทางรัฐบาลมาเลเซียแต่งตั้งเนี่ยเป็นคนที่จัดการพูดคุยนะคะเป็นรอบที่4นะคะแล้วก็มีข้อตกลงสำคัญนะคะก็คือว่า ทั้งไทยและ BRN เนี่ยจะหยุดยิงนะคะอาจจะถ้าเป็นภาษาการพูดคุยเรื่องของเจรจาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ceasefire นะคะหรือว่าการหยุดยิงแต่ว่าเขาก็ใช้คำว่าเป็นการยุติการก่อเหตุนะคะเป็นการแสดงเจตจำนงว่าจะลดการก่อเหตุหรือว่าลดเหตุรุนแรง ทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่าย BRN นะคะซึ่งการตกลงในครั้งนั้นเนี่ยนะคะให้เริ่มกันจากเดือนรอมฎอนนะให้เรียกว่าเป็นรอมฎอนสันติสุขนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะคุยกัน31มีนาแล้วก็1เมษาก็ตกลงกันว่าจะเริ่มกันเดือนรอมฎอนนี่แหละที่จะดูแลไม่ให้มีการเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายนะในวันที่3เมษาวันนั้นเป็นวันเข้าสู่เดือนศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนนะคะก็ต้องการว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ที่ว่าใน 44 วันนะคะก็คือตั้งแต่ 3 เมษายนถึงฮารีรายอเลย 14 พฤษภาคมเนี่ยนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดเหตุได้หรือไม่แน่นอนนะคะฝั่งไทยเนี่ยนะคะโดยรัฐบาลโดยกองทัพเนี่ยก็จะลดปฏิบัติการในการ เข้าปิดล้อมตรวจค้นนะฮะแล้วก็มีการแสดงความจริงใจด้วยการเอาป้ายนะคะซึ่งเป็น อะไรอะหมายจับนะมีหน้าของบรรดา ขบวนการก่อความไม่สงบเนี่ยที่ถูกออกหมายจับที่แปะตามด่านจุดตรวจต่างๆเนี่ยนะเอาออกเพื่อแสดงความจริงใจนะแล้วก็จะลดปฏิบัติการทางทหารลงในขณะที่ฝั่งของ BRN นะซึ่งก็นำโดย อุสตาด อานัสนะหรือว่าอานัสอับดุลรอมานหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ อุสตาดฮิปนียะเระนะฮะก็เป็นผู้นำในการลงนามครั้งนี้นะคะซึ่งทาง BRN ครั้งนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นครั้งสำคัญก็เพราะว่าในครั้งนี้นะคะมีกองหัวหน้ากองกำลังฝ่ายกองกำลังนะคะก็คือเดงอาแวจิมาร่วมหารือด้วยเป็นครั้งแรกนะคะ
แต่บนโต๊ะเจรจาเนี่ยนะคะเดงอาแวจิเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ด้านหลังนะคะเขาไม่ได้มานั่งรวมในการทำหน้าที่ในการเจรจา
แต่ว่าเขาเนี่ยจะใช้วิธีการเขียนใส่กระดาษนะแล้วก็ยื่นให้กับคนที่เจรจาเนี่ยนะคะเป็นคนพูดคุยนะฮะหรือว่ามีการส่งสัญญาณสายตาหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพื่อ เป็นการแสดงจุดยืนนะคะซึ่งการที่ ตัวแทนฝ่ายกองกำลังของ BRN หรืออาจจะเรียกว่าเป็นฝ่ายทหารก็ได้เนี่ยนะคะก็มาร่วมด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงนะคะให้เห็นว่าอ่ะเขามีเจตนาที่จะร่วมในการลดความรุนแรงนะคะแต่ว่าเงื่อนไขในการเจรจาจากนี้เนี่ยมันก็มีอย่างที่เขาก็เคยแสดงความต้องการไว้ในเรื่องของการปกครองตัวเองหรือการเป็นเขตปกครองพิเศษนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ไว้เจรจากันในภายหลังนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็แค่ต้องการนะคะทางฝ่ายไทยเองก็ต้องการจะพิสูจน์ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวจริงไหมคือตัวจริงในแง่ที่ว่าเป็น BRN ที่คุมกองกำลังได้จริงไหมนะจะคุมได้จริงหรือเปล่าอันที่สองคือเป็นตัวจริงในแง่ว่าเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของเราจริงหรือไม่นะคะซึ่งแน่นอนเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า BRN คงไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ก่อเหตุในพื้นที่แต่ว่าในเมื่อทางมาเลเซียเนี่ยเขาจัดให้มีการพูดคุยกับ BRN ก่อนเนี่ยก็คุยกับ BRN ไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแบบโอ้โหบรรยากาศดีนะว่าอ่ะเราจะเริ่มกันตั้งแต่รอมฎอนเนี่ยในช่วง44วันเนี่ยไม่ให้เกิดเหตุแต่ปรากฏว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเกิดเหตุยิงนะประมาณ2เหตุแต่ว่าทางฝ่ายกรมน.ภาค4ส่วนหน้าเนี่ยก็สรุปว่าไม่ใช่เรื่องของการสร้างสถานการณ์หรือเหตุความมั่นคงเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของ การขัดแย้งกันเรื่อง การค้าขายมั่งเรื่องของ ยาเสพติดหรือว่าเรื่องอื่นบ้างนะคะไม่ใช่เรื่องของการสร้างสถานการณ์นะคะแต่ว่ามาเหตุวันที่ 15 เมษายนนี่แหละนะคะที่มีเหตุ คนเป็นชาวไทยพุทธเนี่ยนะคะไปหาปลาช่วงประมาณตี 3ในริมน้ำที่ สายบุรีปัตตานีเนี่ยนะคะแล้วเกิดระเบิดขึ้นจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะซึ่งเพื่อนเนี่ยก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ว่าแน่นอนเจ้าหน้าที่กว่าจะเข้ามาก็ต้องในช่วงเช้านะคะเพื่อความปลอดภัยแต่จะเห็นได้ว่ารูปแบบของการก่อเหตุเนี่ยก็คือการวางระเบิดซ้ำซึ่งจริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็เคยเจอแบบนี้มาอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางทีก็อาจจะ นึกไม่ถึงบ้างอะไรนะคะก็มีการระเบิดซ้ำทำให้เจ้าหน้าที่ EOD เนี่ยบาดเจ็บ3คนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าพบกระดาษซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเสือดำนะคะแล้วก็มีคำว่า G5 แล้วก็นะคะเป็นธง PULO นะคะพร้อมข้อความอย่างที่บอกนะคะก็เลยทำให้ถูกมองว่านี่เป็นปฏิบัติการในการเปิดตัวกลุ่ม PULO ใหม่ G5 หรือว่า Generation ที่ 5 หรือเปล่านะซึ่งจริงๆเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่กลุ่มใหม่ทีเดียวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
แกนนำกลุ่มนะคะคือนายกัสซูรีมะโกตาเนี่ย
นะคะซึ่งเป็นประธาน PULO เนี่ยได้มีการเปิดกิจกรรมของกลุ่มนี้ในการก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้มาแล้วตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยมีการประกาศว่าเขาจะนำขบวนการ PULO เนี่ยกลับมาปฏิบัติการในการปลดปล่อยรัฐปัตตานีอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้รัฐบาลไทยและกลุ่มต่างๆเนี่ยได้พูดคุยเจรจาสันติสุขกันแล้วแต่ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะกลับมาปฏิบัติการใหม่โดยอ้างว่าเขาได้ไปฝึกเยาวชนคนรุ่นใหม่ในเรื่องของการประกอบระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากตะวันออกกลางมาแล้วนะแล้วก็จะใช้เรื่องของเครื่องยิงลูกระเบิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ กลับมาปฏิบัติการนะในนามของกลุ่ม PULO ใหม่ G5 นี่แหละนะคะแล้วก็จะมีการเรียกตัวเองว่าเป็น Askar di-Raja Patani นะคะหรืออย่างที่บอกว่านักรบปาตานีของพระราชานะคะแห่งรัฐปาตานีเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนช่วงรอมฎอนเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีเรื่องของการเอาป้ายผ้าป้ายข้อความอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อปลุกการปฏิบัติการของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในห้วงของ ก่อนรอมฎอนเนี่ยมาแล้วช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็มาก่อเหตุนี่แหละนะคะเหตุเมื่อ 15 เมษายนนี่แหละนะคะที่นะคะถูกมองว่ามีนัยยะสำคัญเพราะว่าเป็นการทำลายบรรยากาศของรอมฎอนสันติสุขนะคะที่รัฐบาลไทยโดยคณะพูดคุยสันติสุขคณะของพลเอกวัลลภ ลักษณะเนี่ยได้ไปตกลงกับ BRN ว่าในห้วง 44 วันรอมฎอนเนี่ยจะไม่ให้เกิดการก่อเหตุนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็เผื่อใจไว้อยู่แล้วนะว่าจะต้องมีเหตุที่เกิดจากมือที่3ก็คือ ที่ไม่ใช่
Mengguris
BRN นะคะแล้วก็คาดการไว้เหมือนกันนะคะว่าจะต้องเป็น PULO เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะในคณะพูดคุยสันติสุขเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะคะ
hati-hati ahli PULO dan hati-hati rakyat Patani, maka cucurilah air mata pada saya.
ในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ยุคคสช.มาเนี่ยนะคะก็มีการพูด
Dan sekiranya
คุย
pimpinan saya
ระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มมาลาปาตานีนะคะตอนนั้นเรา
tidak memberi kesan yang baik,
เรียกเขาว่าเป็นมาลา
tidak memberi hasil
ปาตานีตั้งแต่ยุคของที่มีพลเอกอักษราเกิดผลเป็นหัวหน้าคณะพูด
yang baik, itu adalah semata-mata
คุยนะก็จะเรียกมาลาปาตานีมั่งเรียกปาร์ตี้
kelemahan saya. Saya
A ปาร์ตี้
pohon ampun
B บ้างซึ่งใน
dan maaf.
มาลาปาตานีเนี่ยก็จะมีอยู่6 กลุ่มซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี
Walau bagaimanapun
PULO ด้วย
ia
นะมี PULO ด้วยนะซึ่งแต่ว่าต่อมาเนี่ยข้อเรียก
tetap kita usahakan bersama
ร้องของ PULO ในบางข้อเนี่ย
sampai ke akhir hayat.
ทางฝ่ายไทยอาจจะรับไม่ได้หรือว่าอาจจะตั้งเงื่อนไขที่ไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมาทางผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซียเนี่ยก็จึงตัด PULO ออกไปนะซึ่ง PULO เองเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่อยากที่จะพูดคุยในเมื่อฝั่ง ไทยเนี่ยไม่ยอมตอบสนองนะเนี่ยทั้งในเรื่องของการใช้ชื่อกลางในการพูดคุยนะในกลุ่มเนี่ยว่าไม่ได้ใช้ชื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็เรื่องของ คดีต่างๆที่ยังติดตัว คนที่มีถูกออกหมายจับนะแล้วก็แต่ว่า PULO เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจที่ในห้วงนั้นเนี่ยมาเลเซียมีการส่ง ผู้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ย3คนให้กับทางการไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ PULO เนี่ยเขาก็ไม่ร่วมวงในการพูดคุยนะคะก็ทำให้ชื่อของมาลาปัตตานีเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้คุยกับทางคณะพูดคุยสันติสุขและก็คุยมาในห้วงของชุดของพลเอกอักษราเกิดผลแล้วก็มาบิ๊กเมาพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ต่อมาเนี่ยก็มีปัญหานะตอนนั้นเนี่ย กลุ่มมาลาปัตตานีเนี่ยนะคะก็ประท้วงนะฮะพลเอกอุดมชัยจนที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ต้องเปลี่ยนตัวนะซึ่งพลเอกอุดมชัยก็ลาออกไปทำหน้าที่สวพอดีนะก็ตั้งใหม่นะในรัฐบาลใหม่ก็คือให้พลเอกวัลลภลักษณะซึ่งเกษียณจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมาเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยแล้วก็นะฮะแต่แล้วก็เป็นช่วงของโควิดพอดีนะการพูดคุยก็ไม่ต่อเนื่องนะคุยกันทางออนไลน์อะไรบ้างแล้วก็เปิดการพูดคุยรอบแรกเมื่อมกราคมที่ผ่านมานะคะช่วง 10-11 มกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ที่สุดมาครั้งที่4เมื่อ31มีนาคมและ1เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็นำมาสู่การนี่แหละนะคะการ ตกลงกันว่าจะยุติการก่อเหตุแต่ที่สุดแล้วนะ กลุ่ม PULO นะคะก็ได้ก่อเหตุขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้บรรยากาศของรอมฎอนสันติสุขเนี่ยยุติลงนะคะแต่ว่าโอเคไม่ใช่โดยกลุ่ม BRN เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางพลโท เกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่4นะคะแล้วก็พลโทธิราแดหวาซึ่งเป็นแม่ทัพน้อยที่4และเป็นเลขาคณะพูดคุยสันติสุขด้วยเนี่ยก็บอกว่านะในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องบังคับใช้กฎหมายในการที่จะตามหาตัวคนที่ ก่อเหตุนะมาลงโทษแต่ในแง่ของการพูดคุยสันติสุขนั้นนะคะก็ได้ประสานไปทางมาเลเซียนะคะว่านะคะ เขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะคะว่าเราเนี่ยจะต้องไปคุยกับ PULO หรือทาง BRN จะต้องไปเจรจากับ PULO หรือว่าอะไรยังไงเขาจะคุยกันเองหรือว่ายังไงเพราะว่าฝั่งของเราเนี่ยพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกกลุ่มอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ท่านพลโทธิราเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าแหมกลุ่มนี้เนี่ยมาทำแบบนี้ทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยดังนั้นเราอยากจะคุยเหรอนะแต่ว่าถ้าเรา
Destinasi yang sama-sama kita usahakan ini. Saya
มองอีกมุมหนึ่งเนี่ยการก่อเหตุเนี่
sebagai pucuk pimpinan
ยก็ถือว่าเป็นการแสดงศักยภาพของเขาเพื่อที่จะ
ataupun salah seorang pucuk pimpinan bagi Pertubuhan Pembebasan Patani Bersatu ini
แสดงการว่าเขาอยากจะพูดคุยหรือเปล่านะหรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการตีความได้ว่าเขาไม่ต้องการพูดคุยต้องการสู้
ingin memohon maaf sekiranya di tahun-tahun yang lalu
ต้องการปลดปล่อยปัตตานีและไม่สนับสนุนการพูดคุยอันนี้มันก็
ada kesilapan, ada mengguris
มองได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็ต้องรอดูนะคะว่า
hati-hati ahli PULO dan hati-hati rakyat Patani,
นะคะการพูดคุยสันติสุขเนี่ยครั้งต่อไปจะมี
maka cucurilah
PULO เข้ามาร่วมด้วยหรือไม่แต่นะมีการคาด
air kemaafan
เดามีการ
pada saya.
ประเมินกันนะคะในพื้นที่นะบอกว่าก็อาจจะต้อง
Dan sekiranya
แยกการพูดคุยหรือเปล่าเป็น BRN กับเป็น
pimpinan saya tidak memberi
PULO หรืออีกทางหนึ่งคือ
kesan yang baik,
PULO อาจจะยังไม่
tidak memberi hasil-hasil yang baik,
ยอมคุยตอนนี้นะคะคือต้องการปฏิบัติการเพื่อแสดงศักยภาพแล้วก็ผลงานก่อนนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม
itu adalah semata-mata kelemahan saya.
PULO ใหม่ G5 เนี่ยนะคะ
Saya juga pohon ampun
คือสัญลักษณ์ที่เรา เห็นเนี่ยเสือดำเนี่ยไม่ได้มีแค่เสือดำนะคะ
dan maaf. Walau bagaimanapun
ถ้าเราเห็นจากความเคลื่อนไหวของกัสตูรีเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งเป็นรูปแมงป่องเป็นรูปเหยี่ยวนะฮะซึ่งเราเรียกว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษสงนะฮะก็มาเป็นสัญลักษณ์นะโดยจะเอารูปของธง PULO เนี่ยมาร่วมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะนี่ก็
mudah berasa terluka ataupun terguris.
ถือว่าเป็นการปลุก
Walau bagaimana kita ni
Ala alihi wa sahbihi wa sallim.
นะคะให้แนวร่วมในพื้นที่นะคะ
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ได้ เห็นนะ ว่า มีการปฏิบัติการจริงมีกลุ่มนี้กลุ่ม PULO
Saya Pemuda Harimau Darussalam,
ใหม่นะคะซึ่งเป็นกลุ่ม G5 เนี่ยนะคะ Askar di-Raja de Patani เนี่ยนะคะได้เกิดขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นอัน
mewakili Pulau Namtha G5 kepada kerajaan Thai.
นี้
Baru-baru ini
ถือว่าเป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
telah berlaku kekejaman terhadap penduduk Patani.
นะคะจะต้อง นะคะใช้ความพยายามในการที่จะทำให้เกิดความสงบ
Kami memberi amaran keras
เรียบร้อยกันต่อไปนะเรา
supaya
แม้จะ เจรจากับ BRN แต่ว่า
perkara ini diambil bincang.
PULO นี่นะ คะเราก็
Kami tidak akan berpeluk tubuh.
คงจะต้อง เรียกได้ว่าทิ้งไม่ได้นะหรือว่ากลุ่มอื่นๆนะคะอย่างที่เราเคยคุยก็มีอยู่ 5-6 กลุ่มนะคะแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้นะสักเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยพลโทเกรียงไกรเนี่ยนะก็เคยไปคุยกับกัสตูรีมาแล้วเช่นกันนะแต่ว่านะคะเขาก็มีจุดยืนของเขาในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะคะซึ่งบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะยอมรับได้นะก็ต้องค่อยๆเจรจากันไปเพราะฉะนั้นนี่เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทหารฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่เองแล้วก็คณะพูดคุยสันติสุขค่ะ
Kalau dia tak ambil hak kita, tak ada jadi masalah pun. Kita bukan benci ke sia tu kerana dia sia. Kita bukan benci ke sia tu kerana dia kafir. Kita bukan benci ke sia tu, ha? Kerana lain-lain sebab.